สวัสดีค่ะวันนี้นะคะโค้ชพี่กบก็มาอยู่ที่อำเภอปาดีนะคะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะ มาสัมผัสกับบุคคลอีกบุคคลหนึ่งที่ทานนวัตกรรมเราไปเพียงแค่4ซองเท่านั้น แล้วเขาจะมีผลลัพธ์เป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาฟังจากปากเขานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรมาค่ะ
กะรอฮิมะปกติแล้วคือเป็นโรคอะไรบ้าง
เบาหวานความดัน
เบาหวาน ความดันเป็นมานานแล้วยังคะ
ค่ะ 5 ปีแล้ว
5 ปีแล้วกินยามาตลอดใช่ไหม
ค่ะ
แล้วพอกะซูนะคะ คนนี้นะคะ มาแนะนำนะ ให้ทดลองทาน BIZZLER ใช่ไหมคะ
ค่ะ
กี่ซองคะ
4 ซอง
แล้วรู้สึกยังไงวันแรกกินเป็นยังไงคะ
รู้สึกสบายขึ้น
สบายขึ้น ตัวเบา
ค่ะ ค่ะ
พอวันที่2เป็นยังไง
ดีขึ้น
3 4ดีขึ้นดีขึ้น
ดีขึ้น
แล้วรู้สึกว่าที่ดีขึ้นอ่ะ ปกติอาการเป็นแบบไหนที่ดีขึ้น
เหนื่อยไหม
เหนื่อย หายใจไม่ทัน
ค่ะ
แล้วพอกินเข้าไปรู้สึกว่า
ไม่เหนื่อยแล้ว
ไม่เหนื่อย นอนหลับดีไหม
ดีค่ะ
มึนหัวไหม
ไม่
ปกติมึนไหม
มือ
อ๋อปกติมึนหัวนะ
ค่ะ
มึนหัวมานานแล้วเนาะ
มือก็ชา
มือก็ชา แล้ว
แล้วตอนนี้ไม่แล้ว ไม่มีอาการชา
ไม่มีอาการชาแล้ว
ค่ะ
มั่นใจขนาดไหนว่านวัตกรรมตัวนี้จะรักษาโรคเราได้
100%
100% นะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ เห็นไหมคะว่านวัตกรรม BIZZLER ของเราเนี่ยสุดยอดมากๆนะคะ แล้วเจอกันในทริปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ